ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด ในเรื่องของการแสดงผลนะครับ ของไฟล์ที่เป็นแบบ .html นะครับ และไฟล์ .php นะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างในการเรียกใช้งานอย่างไรนะครับ ผมก็ทำการเปิด Dreamweaver ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นตัวใช้เขียนนะครับ ผมใช้รุ่น ซี เอส สาม นะครับ ทำการ create new นะฮะ ไฟล์ HTML ขึ้นมาก่อนนะครับ เปลี่ยน style set นะครับ เป็น this this ขีดหกสองศูนย์ เพื่อทำให้เพจทั้งเพจเนี่ยรองรับภาษาไทยนะฮะทำการ format code นิดนึงนะฮะนะครับ ภายใน body นะครับ ภายใน tag body เราทำการเขียนข้อความอะไรก็ได้ลงไปนะครับ ซึ่งผมเขียนว่า hello เลย hello software ทำการ save นะครับ เซฟไว้ที่ไหนนะครับ เซฟไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ จนไฟล์ .html นะผมผมลองเซฟไว้ที่ desktop นะครับ ตั้งชื่อว่า show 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 html หนึ่งนะ .html save นะครับ save เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปหาไฟล์กัน ไฟล์นี้มันก็จะอยู่หน้า desktop นะ เพราะเราทำการเซฟไว้อยู่หน้า desktop ใช่ไหมครับ เราจะรันไฟล์นี้ยังไงนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมใช้ Firefox นะครับ Firefox แล้วก็ทำการนะครับลากเข้ามาเลยนะฮะ ก็จะโชว์นะฮะ hello software ออกมานะครับ ซึ่ง access address ของมันเนี่ย ก็จะบอกว่ามันอยู่มันอยู่ที่ desktop นะครับ อยู่ที่ desktop แล้วมีไฟล์ชื่อว่า show html หนึ่ง dot html นะครับ อันนี้คือการแสดงผลแบบไฟล์ .html นะครับนะครับ ง่ายไหมฮะ ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เซฟไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ลากมาใส่ลากมาใส่ดูเฉยๆนะฮะ .html นะครับ แล้ว .php ล่ะนะครับ มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ .php เนี่ย มันข้างในข้างใน .php เนี่ย มันจะเป็นภาษาที่เขาเรียกภาษา PHP language นะครับ ซึ่งมันต้องประกาศด้วย tag PHP ก่อนเสมอนะครับ ซึ่ง PHP เนี่ย มันจะเป็นการทำงานที่ช่วยในการติดต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า server side script นะครับ เรามาสร้างดูเลยว่ามันจะเรียกใช้งานเหมือนกันไหมนะครับ เหมือนกันไหมทำการไฟล์นะครับ new PHP นะ create ขึ้นมา เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนให้มันคล่องมือนะครับ this case หกสองศูนย์นะ format นิดนึงภายใน body นะ ภายใน body ถ้าเป็นไฟล์ .php เนี่ย เราจะเขียน text ตรงๆเงี้ย มันออกนะฮะ เพราะมันเป็น html นะฮะ แต่ถ้าเราจะใช้งานแบบ PHP ล่ะนะฮะ เราต้องประกาศอย่างนี้ครับ ประกาศอย่างนี้ อ่า นะต้องประกาศแท็กเปิดนะครับ อะไรเอ่ยนะ PHP นะครับตามด้วยแท็กปิดอะไรเอ่ยนะภายในเนี้ยจะโชว์ข้อความยังไงนะครับ ซึ่งภาษา PHP เนี่ย มันจะมีคำสั่งก็คือ echo นะ echo ออกมาเลย echo คือเหมือนกับว่าเราทำการ show message ในใน วี บี Delphi นะครับ เป็นต้น หรือว่าถ้าเป็น JavaScript ก็ทำการ alert อะไรเงี้ยนะ ก็ใส่เข้าไปว่าอันเนี้ย PHP language นะ G E นะครับ โอเคทำการเซฟนะครับ เซฟไว้ไหนล่ะนะครับ ผมลองเซฟไว้ที่หน้า desktop เหมือนกันนะครับ ชื่อว่าชื่อว่า show php หนึ่ง dot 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 php นะครับ เซฟลงไปนะอ่าหนึ่งอยู่นี่นะอยู่นี่ ถ้าคนไม่เคยเขียนโปรแกรมเลยเนี่ย ก็จะบอกว่า เฮ้ย มันคงจะเหมือนกับ HTML ล่ะ ลากใส่ไปเลยนะครับ ลากใส่ไปเลยนะครับเห็นข้อแตกต่างไหมครับ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ ก็คือไอ้ไฟล์เนี้ยมันเป็นไฟล์ .html นะ มันจะโชว์ความเลย ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ .php เนี่ย มันไม่โชว์ข้อความนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแท็ก PHP นะครับ ซึ่งแท็ก PHP เนี่ย มันจะต้องรันบนเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับ ซึ่งปัญหาคือเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย ไม่มี <laughs> ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ให้รันนะ เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไง แล้วก็ต้องไปทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด โปรแกรมที่ชื่อว่านะครับ AppServ AppServ นะครับ ซึ่งตัวที่จำลองเซิร์ฟเวอร์มันก็มีหลายตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้นะ AppServ นะครับ สองจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ภายในเครื่องของคุณนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ถ้าลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการเรียกอย่างนี้ฮะ พิมพ์ไปเลยนะครับ localhost นะครับ localhost enter ครับ อ่า จะขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมไปปรับข้างในนิดหน่อย มันก็เลยเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ อันนี้คือเรามี localhost ภายในเครื่องละนะครับ เรามีเซิร์ฟเวอร์จำลองภายในเครื่องละนะครับ โอเค เรา เรา เราจะเอาแท็กไอเนี้ย แท็กไอเนี้ยนะครับ run ยังไงนะครับ run ยังไงนะครับ โอเค ผม ผมขอไปสร้างไฟล์นะครับ ไฟล์ก่อนนะ ซึ่งไฟล์ที่จะสร้างเนี่ย มันจะต้องอยู่นะครับ มันจะต้องอยู่ภายใน AppServ นะโฟลเดอร์ AppServ เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวลงนะ localhost นะ AppServ แล้วก็เข้าไปใน world wide web นะ ตัวที่แสดงผล tag PHP จะอยู่ในนี่นะครับ อยู่ในนี่นะครับ เราต้องทำการสร้างอย่างนี้ฮะ new folder ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมให้ชื่อว่า sample sample อะไรดี sample PHP นะครับ มันจะต้องเอาไฟล์เนี่ยไอเนี้ยนะมาไว้ในนี้นะครับ ผมลองสร้างใหม่แล้วกันนะสร้างใหม่ ไฟล์ new นะ new P H P เขียนนะเขียนเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนเหมือนกันนะเอาให้ชินมือนะครับ จัด format code หน่อย body นะครับ แล้วก็ทำการ copy มาเลยนะ copy ไอ้นี่แหละนะมาเลยนะครับ save แต่เราไม่ได้ save save เราไม่ได้ save desktop นะครับ เราไป save ที่เราทำการสร้างไฟล์เมื่อกี้นะครับ อยู่ใน AppServ นะครับ AppServ World Wide Web นะครับ แล้วก็ sample P H P นะครับ ให้ชื่อว่าให้ชื่อว่า hello นะ hello hello P H P หนึ่ง dot P H P ในนี้นะครับนะครับ เวลาเราเวลาเรียกอะทำยังไงนะทำยังไง ลองกด เอฟ สิบสอง นะ เอฟ สิบสอง คือการรันเบราว์เซอร์ภายในดีมนะนี่รันนะแป๊บนึงนะมาอย่างอ่ามาแล้วนะครับ มาแล้ว ผมก็ปิดนี่ก่อนนะนะครับ โอเค มันตอนนี้มันรันนะ มันรัน hello P H P หนึ่ง P แต่มันไม่ออกนะ มันไม่ออกเพราะว่า path ข้างหน้าเนี่ย path ข้างหน้านะ มันมันไม่ใช่ local host นะฮะ เราต้องการเปลี่ยนนะ ลบตั้งแต่หลังตั้งแต่ www เนี่ยออกไปเลยนะ localhost นะ พิมพ์คำว่า local ลงไปนะ enter เห็นไหมครับ P H P language ออกมาแล้วนะนี่คือการรัน การรันภาษา P H P นะ tag P H P เนี่ย ตรงนี้นะ ภายในเครื่องของคุณนะครับ ซึ่งมันจะทำการจำลองเซิร์ฟเวอร์มาให้นะครับ ซึ่ง .php เนี่ย เป็นการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ถ้าถ้าผมแก้ไขไฟล์นะ สมมติ P H P language สอง นะครับไป save นะครับ แล้วแล้วผมปิดอันนี้ไปเนาะ เอฟ สิบสอง ใหม่ รอช้านิดหนึ่งนะ โอเคมาจะเห็นว่ามันจะเป็น path อย่างเงี้ยถูกไหมมันเป็น path อย่างเงี้ยที่อยู่มันอย่างเงี้ย มาแสดงเรื่อยๆ เราก็ต้องทำการลบทำการลบ พิมพ์ localhost ตลอดเห็นไหมฮะ ถึงจะออกนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่อยากพิมพ์มันนะ เราอยากให้มันโชว์อย่างเงี้ยเลยอะได้ไหมนะครับ ได้ไหม ได้นะครับ ได้ ก็ต้องไปทำการอะไรครับ สร้าง site root ให้มันนะ site root เข้าไปที่ตรงนี้ ถ้าเป็น D เวอร์ชันเก่า มันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าเป็น D เวอร์ชันเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันใหม่ๆ มันอยู่ด้านขวานะ แล้วก็คลิกตรงนี้ desktop เนี่ย manage site นะครับ new new site นะครับ ไปแท็บ advanced นะแท็บ advanced site name นะ ผมให้ชื่อว่า grid แล้วกันนะครับ ชื่อผมนะ local root folder นะครับ local root folder นะครับ เลือกเลือกตัวที่มันที่เราสร้างเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ยนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ใน AppServ นะครับ www sample php นะ select ไปเลยนะครับ เลือก site root ตรงนี้ เลือก site root ตรงนี้ก็ใส่นะครับ ใส่ถ้ามันไม่ขึ้นนะมันไม่มันจะต้องขึ้นอันนี้นะครับ โฟลเดอร์ที่เรา เราทำการสร้างนะ ผมให้ชื่อว่า sample php ใช่ไหม โอเคนะครับ H H T T P address เนี่ย ตัวก็ไม่ต้องไปใส่มันนะ ไม่ต้องไปใส่มันนะฮะ link relative to ให้เป็น site root นะครับ แล้วก็พอได้อย่างนี้นะครับ เราได้อย่างนี้ปุ๊บ มาที่ testing server นะครับ โอเคไปก่อนนะ server more model เนี่ย ให้เป็น none นี้นะ access เราก็เลือก local network นะครับ เราจะเห็นว่ามัน set path ไปที่ไหนฮะ cf server web sample php ถูกไหมครับ แล้ว U R L prefix เนี่ย ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัว set ไอ้นี่นะฮะ ตัว set ไอ้นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ sample php slash ปิดซะนะ โอเค done เลยนะครับ อ่าจะเห็นว่าผมสร้างไซต์ขึ้นมาเนี่ย ชื่อว่า git ถูกไหมครับ แล้วภายใน git เนี่ยจะมีคำว่า hello php หนึ่ง php ก็คือไอ้นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นพอ เอฟ สิบสอง ปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องโชว์ไอ้นี่เลย ถูกไหมครับ โอเค ลองดู ลองดู อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไป ไป ไปใส่ localhost ตลอดนะครับ ไม่ต้องไปใส่ local ตลอด แล้วก็ไปเซต ไปเซต อ่า site site root หรือ manage manage site ตรงเนี้ย ตรงนี้ทุกครั้งนะครับ เพื่อทำให้เวลาเราทำงานหรืออะไรเนี่ย เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไรมากนะครับ